วันนี้ท้องเสียหลายรอบจากการกินเผ็ดเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ค่ะ ท้องเสียเนี่ยคือ ตัวของเรามันสมดุลนะคะ อุณหภูมิปกติอยู่ที่ 36-37 องศา แต่ถ้าเรากินร้อนเกินไปกินพริกเยอะ กินส้มตำเยอะอะค่ะ มันปะทุนะคะธาตุไฟมันกำเริบนะคะ มันทำให้คล้ายๆว่า พริกอะค่ะ มันไปกัดในส่วนลำไส้ในส่วนของกระเพาะเพิ่มความร้อนอุณหภูมิในร่างกาย ดังนั้นเนี่ยเวลากินอะไรเข้าไปในท้องแล้วมันแสบร้อนเนี่ยร่างกายมันจะพยายามขับของเสียขับพิษออกนะคะ มันก็เลยท้องเสียก็มีผลเหมือนกันยิ่งกินพริกแล้วก็ไปกินน้ำเย็นด้วยเนี่ยก็คือท้องเสียง่ายมากเลยนะคะ ก็พยายามลดอาหารที่มันทำให้ธาตุเราเสียสมดุลด้วยนะคะตามนี้ก็ไม่ต้องกินเผ็ดเยอะค่ะ แล้วถ้าสมมุติตอนนี้ยังแสบร้อนอยู่ แล้วก็แก้ยังไงใช่ไหมคะ ไปเอากล้วยดิบมากิน มันจะสมานแผลแล้วก็ทำให้กระเพาะหรือท้องมันเย็นขึ้น ใบฝรั่งก็ เอาสัก 2-3 ใบมาล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มนะคะ ใบฝรั่ง มันมีรสฝาดเย็น เวลากินเข้าไปท้องมันจะเย็นขึ้น มันสมานแผลนะคะทำให้กระเพาะเย็นขึ้น แล้วก็จะทำให้หายท้องร่วงด้วยนะคะ ลองไปกินดูเนาะตามนี้ค่ะ